ตกลงพันท้ายนรสิงห์มันมีจริงหรือเปล่าเพราะเหมือนเคยเรียนว่ามี
ประวัติศาสตร์เท่าที่ผ่านมาเนี่ยมักจะถูกหยิบยกเอาเป็นเครื่องมือ กรณีของพันท้ายนรสิงห์เนี่ย
ครับ
ก็น่าจะเกิดหลังหลังจากที่มีความคิดเรื่องของชาตินิยม
อือฮึ
อืม
นะแสดงให้เห็นว่าข้าราชการเนี่ยควรที่จะมีความซื่อสัตย์สุจริต
อืม
อืม
นะครับยึดมั่นในหน้าที่รับผิดชอบแสดงว่าในสมัยนั้นเนี่ยข้าราชการเริ่มที่จะไม่รับ
ค่ะ
อืม
ผิดชอบแล้ว
อ
เริ่มโกงกินกันเยอะ
เลยจะต้องมีเอ่ออะไรนะฮะการแต่งละครขึ้นมาแ
ืม
อืม
ต่นี้เวลาแต่งละครเนี่ยจำเป็นที่จะต้องย้อนกลับไปในอดีต
อืม
เพื่อหาดูว่าในอดีตเองเนี่ยเคยมีบุคคลสำคัญท่านใดบ้าง
อืมอืม
อือฮึ
ที่มีลักษณะของความซื่อสัตย์รักษาหน้าที่
อืม
ก็เลยไปคิดถึงพันท้ายนรสิงห์
อืม
เพราะว่าปรากฏในพงศาวดาร
ฮะ
กรุงศรีอยุธยา
ฮะ
แต่ว่าอย่างนี้นะครับคือผมอยากจะทำความเข้าใจนิดหนึ่งว่าพันท้ายนรสิงห์ที่อยู่ในพงศาวดารนั้น
ครับ
คือหมายถึงว่าเรื่องที่น่าจะเชื่อว่าเป็นจริงนั้น
ฮะ
ไม่เคยต่อยกับมวยกับพระเจ้าเสือฉากสุดท้ายของชีวิตของพันท้ายนรสิงห์ก็คือฉากที่บอกว่าต้องการให้พระเจ้าเสือเนี่ยรักษากฎมนเทียนบานขนบธรรมเนียมประเพณีกฎหมาย
อืมอืม
ตาย
ของบ้านเมือง
อือฮึ
ค่ะ
โดยการที่ตัวเองเมื่อทำหัวเรือพระที่นั่งเนี่ยหักแล้วเนี่ย
ใช่
ฮะ
ก็ต้องรับ
ถึงจะไม่เป็นความผิดก็เถอะ
ก็ต้องรับอาญา
อุบัติเหตุ
อืม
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 เพราะฉะนั้นก็คือยังไงก็ยอมตายเพื่อพระเจ้าแผ่นดินถูกไหมฮะ
อืม ฮะ
อืม
อืม
เช่นเดียวกันครับถ้าเกิดนายศิลป์เนี่ยหรือพันท้ายนรสิงห์ในท้องเรื่องเนี่ย
อือฮึ
ต่อยมวยกับพระเจ้าเสือจริงๆเนี่ยตอนนั้นไม่รู้ใช่ไหมพอนายศิลป์เนี่ยถูกให้เข้าวังเนี่ยก็ต้องตายตอนนั้นแล้วครับ
อืม
เพราะถ้าเกิดพันท้ายนรสิงห์ซื่อสัตย์จริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าพระยาไม่พ้นข้าข้าพเจ้าผิดไปแล้วที่เคยต่อยและเตะพระองค์
อืม อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นตามกฎมนเทียนบานก็คือจะต้องตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพระเจ้าเสือ ไม่เคยต่อยมวยกับพันท้ายนรสิงห์
เออ
นะคนละเรื่องนะครับ
เอาแล้วอย่างนี้ศาลเพียงตาศาลพันท้ายนรสิงห์มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงทั้งนั้นฮะ
อันนั้นก็คือพันท้ายนรสิงห์ที่จริงๆในประวัติศาสตร์
ฮะ
แต่ว่าศาลเพียงตานั้นก็น่าจะเป็นตำนานเพราะว่าศาลเพียงตาก็มีที่วิเศษชัยชาญที่อ่างทอง
อืม อืม
อืม
ก็มีศาลเพียงตาพันท้ายนรสิงห์
อืม
ฮะ
คลองโคกขามที่อยู่ตรงสมุทรสาคร
ไม่ใช่มีอันเดียวอีกต่างหาก
ก็มีศาล
มีเยอะมาก
พันท้ายนรสิงห์และตกลง
อืม
อะฮะ
ว่า
อืม
พันท้ายนรสิงห์ที่แท้จริงเนี่ย เคยไปศรีประจันไหม
อืม
อย่างในท้องเรื่องเนี่ยผม
อืม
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 ก็คิดว่าไม่เคยไป
อือฮึ
อืม
เพราะว่าพันท้ายนรสิงห์เป็นคนวิเศษชัยชาญ